เกินต้านทาน สาวไทย U-19 ปี แพ้โปแลนด์ตกรอบศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่เมืองโอซิเยกประเทศโครเอเชียเมื่อคืนวันอังคารที่ 8 กรกฎาคม 2568 โดยเกมนี้ ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมอันดับ 4 กลุ่ม A ลงสนามพบกับโปแลนด์แชมป์กลุ่ม C ทีมแกร่งจากยุโรปที่ผลงานสุดร้อนแรงเก็บชัยมา 5 นัดรวด เซตแรกโปแลนด์ทำได้เหนือกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 25-17 ก่อนที่ในเซต 2 สาวไทย จะสู้ได้สูสีในช่วงแรกแต่ถึงช่วงกลางเซตตกเป็นฝ่ายตามหลัง 16-19 ก่อนแพ้ไปอีก 20-25 ทำให้ตามหลัง 0-2 เซต เซต 3 ทีมไทยออกมาสู้สุดตัวเพราะจะพลาดอีกไม่ได้แล้วจนเสมอ 23-23 อย่างไรก็ตามในช่วงท้ายเป็นสาวโปแลนด์ที่ทำได้ดีกว่าเบียร์เอาชนะไปได้อีก 25-23 ทำให้เอาชนะไป 3-0 เซตจากความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยต้องยุติเส้นทางแต่จะต้องไปเล่นในรอบจัดอันดับ 9-16 ในทัวร์นาเมนต์แทน